ที่เราจะมารีวิว Copper หลังจากครบรอบ เจ็ด ปี โซนที่นั่งนะ สไตล์โรงแรมบวกคาเฟ่นะฮะ มานั่งตรงไหนก็ถ่ายรูปสวยได้เลยพวงเขาเปิดแบบนี้จะทำให้เราสนุกไปกับการเห็นการทำอาหารที่หลากหลายครับ และมาดูไซส์ข้าวของ Copper ครับ อันนี้คือราวิโอลี่ผักโขม สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ และนี่คือคลิปที่เราจะมารีวิว Copper หลังจากครบรอบ เจ็ด ปีแล้วเขา renovate ใหม่ทั้งหมดนะครับ ขยายฟลอร์มาครึ่งชั้นคือเกือบ หนึ่ง ชั้นแล้วนะครับ ของเดอะเซนต์ปิ่นเกล้าที่เดิมนะครับ วันนี้เรามาเป็นรอบสื่อดังนั้นเนี่ยเราเลยสามารถนั่งฝั่งนี้ได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังก็จะเป็นสื่อบล็อกเกอร์เพจต่างๆนะครับก็คนดังมากมายนะฮะอยู่ในวันนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นจากช่องเราเหมือนเดิมเลย ก็คือที่นี่มีเมนูอะไร ราคาเท่าไหร่รสชาติเป็นยังไงสไตล์การปรุงของเชฟเป็นยังไงชอบไม่ชอบ speed ในการเสิร์ฟเอาไว้พิจารณาในวันที่มาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากร้านเนี่ยเขาทำ renovate ใหม่หมดเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆร้านก่อนเลยนะครับหลังจากที่ทุกคนได้ผ่านด่านการจองที่สู้ชีวิตมาแล้วในไลน์นะพอขึ้นมาถึงชั้น สาม ก็ให้มาที่โซน reception ตรงนี้เพื่อรับเบอร์โต๊ะก่อนเลยนะครับหลังจากที่ได้เบอร์โต๊ะแล้วนะครับก็มาในส่วนของ dining hall ตรงนี้จะอยู่ข้างลิฟต์เช่นเคยนะครับเข้ามาทางนี้ได้เลยครับคาเฟ่อาจจะต้องถูกใจนะฮะเพราะว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆเพิ่มขึ้นเยอะมากแม้กระทั่งเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะฮะก็เจอกระจกที่สามารถถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะฮะเข้ามาขอพาเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายมาจะเจอ station ของทอดตรงนี้ฮะมีไก่ทอดมีหอยนางรมเทมปุระมีกุ้งทอดซอสทาท่าและกุ้งเทมปุระครับถัดมาอีกนิดนึงจะมีเกี๊ยวซ่าเป็ดมีหนวดปลาหมึกทอดมีหนวดปลาหมึกเสียบไม้ย่างและมีกุ้งเสียบไม้ย่างทำให้สดๆตรงนี้เลยครับหยิบได้อ้อม station ตรงนี้มาจะมีขนมจีนน้ำยาปูอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมีขาหมูพะโล้แกงเขียวหวานไก่เป็ดตุ๋นข้าวสวยนะฮะสามารถสั่งกับพนักงานที่อยู่ตรงนี้ได้เลยครับมาอีกฝั่งของไอซ์แลนด์ตรงนี้นะครับจะเป็นซุ้มของก๋วยเตี๋ยวเรือครับแต่ว่ารอบนี้เขาจะขยายเป็นสามหม้อก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ลดระยะเวลาในการรอคิวไปได้เยอะมากเลยฮะสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของ Copper คือ station ต่างๆเขาจะทำอาหารแบบ showcase แบบนี้ให้เราได้ดูครับเราก็จะเห็นขั้นตอนในการทำอาหารต่างๆในการจัดจานอยู่นี้ได้เลยอารมณ์เหมือนมากินบุฟเฟ่ต์แล้วได้ดูรายการทำอาหารแบบสดวนกลับมาทางนี้จะเป็นซุ้มของ signature ของที่นี่ครับก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลกับครัวซองฮะเลยมาทางด้านซ้ายมือของทางเข้าก็จะมี fruit punch ชาเขียวมะลิชานมไต้หวันชามะนาวน้ำผึ้งมะนาวให้บริการตรงนี้ได้เลยครับและมีการกั้นทางเอาไว้อย่างชัดเจนครับที่ทำให้การต่อคิวเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นครับโซนที่นั่งโปร่งโล่งและกว้างขวางมากขึ้นครับเลยจาก station เครื่องดื่มมานะฮะจะเป็นทางเดินยาวๆมายังโซนที่นั่งเพิ่มอีกหนึ่งโซนครับซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนที่มีความกว้างขวางกันเลยทีเดียวครับทุกโซนที่ใกล้กับบริเวณที่นั่งจะมีเครื่องดื่มแบบนี้เอาไว้ให้บริการได้ครับตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งโซนที่ Cooking lobster กับหอยเชลล์นะฮะ โซนนี้เป็นโซนที่สามารถมาออเดอร์ซี่โครงหมูและหมูรมควันได้นะฮะ แล้วก็คนที่หั่นอยู่นี้ก็คือเชฟฝนนั่นเองครับ ตรงนี้จะเป็นโซนสั่งอาหารเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะมีเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ และเอาจริงทุกโซนที่นั่งนะ สไตล์โรงแรมบวกคาเฟ่นะฮะ มานั่งตรงไหนก็ถ่ายรูปสวยได้เลยครับ หรือแม้กระทั่งบรรยากาศตรงที่ไม่มีกระจกครับ ยืนตรงไหนก็ถ่ายสวย และนี่คืออีกหนึ่งเตานะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เราสามารถหมุนวงล้อนี้นะครับ แล้วทำให้ตะแกรงเนี้ยลงไปข้างล่างด้วยมันเป็นการเล่นกับอุณหภูมินะฮะ อันนี้จะเป็นอีกเครื่องนะฮะที่เขาใช้ในการ smoke นะฮะ แล้วด้านล่างเนี่ยเขาจะใช้ smoke ด้วยถ่านไม้ครับ กลับมาที่ทางเข้าอีกครั้งจะไม่งงนะฮะ แล้วเราจะเริ่มมาที่ด้านขวากันครับ ตรงนี้เป็น station ของผักโขมอบชีส ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถสั่งอาหารได้นะฮะ จะมี showcase ให้ดูว่าอะไรคืออะไรนิดหน่อย ถัดมาจะเป็น station ของกุ้งแม่น้ำเผาสามารถหยิบได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเป็น showcase ของการ cooking ทำอาหารครัวใหญ่ขึ้นเยอะมากนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น station ส้มตำดูง่ายๆครับเขาจัดโซนเอาไว้ทำให้เห็นได้ชัดเจนมากเลยครับ และเมนูก็จะมีตามนี้ครับ มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยแก้มวัวตุ๋นนะฮะ ยำต่างๆ ส้มตำต่างๆ สามารถสั่งได้ที่ station นี้ครับ ถัดมาจะเป็น station ของซาชิมิ มีไข่หวานซาชิมิปูอัดเกาหลี ซาชิมิกุ้งแดงครับ มีซาชิมิปลาซาจิ ซาชิมิโฮตาเตะฮอกไกโด ปลา Hamachi แล้วก็แซลมอนสามารถเลือกได้ตรงนี้ได้เลยครับ ถัดมาจะมีกุ้งดองและหมึกดองครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการดองซีอิ๊วครับ ถัดมาจะเป็น station seafood on ice นะครับ จะมีกุ้งขาวต้ม มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์และแน่นอนครับ หอยนางรมครับ และความโปร่งโล่งของ Copper ตอนนี้นะครับ คุณไม่ต้องกลัวเลยครับ เพราะว่าทางเดินเนี่ยกว้างขวางมากฮะ ตรงนี้จะเป็น station สำหรับการสั่งซูชิต่างๆครับ หรือจะเป็นมินิชิราชินะฮะ เป็นปลาดิบรวมแบบเล็กๆมานะฮะ ซูชิแซลมอน ซูชิแซลมอนไซเกียวนะฮะ เต้าหู้เย็นฮอกไกโดโฮตาเตะนะครับ ซูชิอินารินะครับ มีหลากหลายมาก สามารถกดหยุดแล้วก็ดูเมนูได้นะครับ มีอกเป็ดลมควันซอสส้มนะฮะอันนี้เราก็จะสั่งบ่อยพอสมควรนะฮะ sear แซลมอนซอสยูสุนะฮะ ปลาลาสก้าโซซอสเนยเลมอน caper นะฮะ ก็มีเมนูต่างๆเพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการปรุงโชว์ของชีสวิลพาสต้านะครับ ครัวของเขาเปิดแบบนี้จะทำให้เราสนุกไปกับการเห็นการทำอาหารที่หลากหลายด้วยเลยครับ ตัวนี้ก็จะสั่งผัดไทยปูนิ่มผัดไทยกุ้งแม่น้ำผัดไทยคอหมูย่างข้าวกะเพราลิ้นวัวไข่ออนเซนนี่เพิ่มเข้ามา จริง ๆ มีหลายเมนูมากนะครับที่เพิ่มเข้ามาครับ สามารถสั่งได้ในหลาย ๆ station เลยครับ ถัดมาก็จะเป็นไอศครีมครับ มีช็อกโกแลตวานิลา มัทฉะมอคค่ามะพร้าวอ่อน honey lemon sherbet นะฮะ แล้วก็มี mixed berry sherbet แล้วก็เสาวรสครับ station น้ำมีอีกจุดตรงนี้นะฮะ ดูสินะครับ สามารถเดินได้อย่างสบายเลยครับ กว้างขวางมาก สุดทางทางนี้ก็จะเป็น station ของหวานนะฮะ เริ่มจากจุดนี้ก็จะเป็นสั่งของหวานต่างๆ ได้นะครับ มี brioche honey toast ไอศครีมโยเกิร์ตเสาวรสนะฮะ มี brioche ไข่เค็ม toast นะฮะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ ตรงนี้มี palette คาราเมล ช็อกโกแลต blackcurrant mousse นะฮะ มาการองรสชาติต่างๆ choux choco cake นะฮะ ไฟมันจะกระพริบนิดนึงนะฮะ ปรับไม่ได้ของเรา coffee cream คาราเมลนมฮอกไกโดฮะพานาคอตต้ายังมีเหมือนเดิมฮะ สุดทางสามารถเดินมาถ่ายรูปเต็มตัวเท่ๆตรงนี้ได้นะฮะ เช็คอินว่ามา Copper แล้ว เลี้ยวขวามาจากสุดทางก็จะเป็นโซนที่นั่งนะครับที่กว้างขวางอีกโซนหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าวันมาจริงไอใบที่อยู่ตรง station อ่ะมันไม่ได้เหมือนกับที่เราถ่ายในคลิปอ่ะไม่ต้องตกใจนะเขาเปลี่ยนให้ station หนึ่งมันสามารถสั่งอาหารได้หลากหลายมากขึ้นนะครับอ่ะมาเริ่มที่การจัดโต๊ะนะฮะแม้กระทั่งกระดาษปูก็เปลี่ยนนะฮะแล้วก็อุปกรณ์จะมาในถุงแบบนี้เหมือนเดิมครับนี่คืออุปกรณ์ที่เอามาจากถุงนะฮะก็จะมีมีดนะครับมีช้อนส้อมมีช้อนเล็กสำหรับของหวานมีหลอดสำหรับเครื่องดื่มนะฮะมีตะเกียบแล้วก็มีทิชชู่หนึ่งอันแล้วถ้าสมมุติเราอยากวางให้มันไฮโซเป็น fine dining นะฮะก็วางในลักษณะตามภาพแบบนี้ได้เลยครับเวลามากินอาหารแบบนี้ถ้าเราจะจัดให้เป็นคอร์สนะเริ่มต้นนะถ้าใครกินหอยนางรมลองเริ่มต้นจากสิ่งนี้ดูครับหอยนางรมที่นี่จะใช้หอยนางรมไทยนะซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยตัวจะใหญ่และเต็มฝาแบบนี้ครับแล้วความหอยนางรมไทยเนี่ยมันจะต่างกับเกาหลีกับญี่ปุ่นตรงที่กลิ่น after taste เนี่ยมันจะไม่ได้แรงเท่าเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบกลิ่นแบบนั้นมากเท่าไหร่นะครับตักทุกอย่างให้มันกลายเป็นทรงเครื่องให้เรียบร้อยนะฮะที่สำคัญคือต้องแซะเองครับเพราะว่าหอยนางรมเนี่ยเป็นหอยนางรมสดนะฮะที่ไม่ได้ reuse ฝานะครับดังนั้นเนี่ยตัวหอยจะยังคงติดกับฝาอยู่ครับอยากให้เห็นอันนี้มากๆเต็มช้อนนะฮะช้อนเขาก็ไม่ได้เล็กนะฮะ เย็นนิดๆไม่ได้ถึงกับเย็นฟันมีความกรอบเล็กน้อยอยู่ในตัวหอยนางรมและมีความเด้งละมุนตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ได้กรอบเหมือนเกาหลีกับญี่ปุ่นมันจะกรอบกลางๆแล้วก็พอกินคู่กับกระถินแล้วก็ซีฟู้ดการปรุงทั้งหมดอันเนี้ยหวานนำขึ้นมาเล็กน้อยตัดด้วยเปรี้ยวตามด้วยเผ็ด ถัดมาคืออันนี้ครับข้าวผัดมันเนื้อฮะ เออแล้วก็ที่นี่นะเขามีเชฟวิลแมนเป็นที่ปรึกษาด้วยนะใครดู Top Chef อะนั่นแหละนะฮะกรรมการ อืมหอมมากขึ้นมาช้าๆแต่ขึ้นเรื่อยๆเลยกลิ่นหอมขึ้นมาเรื่อยมีความ sticky มีความเหนียวเล็กน้อยมีความหนึบในตัวข้าวรสชาติออกทางกลิ่นอ่ะเป็นกลิ่นความหวานอ่อนๆกับเค็มอ่อนๆขึ้นมาไอ้ตรงเนื้อด้านบนเนี่ยมีความหนึบๆนิดหน่อยเขาใส่ข้าวโพดมาด้วยอ่ะให้ texture ที่แบบกรึบนิดนึงของข้าวโพด นี่คือเต้าหู้เย็นฮอกไกโดโฮตาเตะครับเขามาด้วยอิคุระมีอะไรเขียวๆตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราลองชิมในคำเดียวแล้วกัน เนี่ยฮะ นุ่มๆของเต้าหู้ผักเขียวๆว่ามีความกรอบได้กลิ่นผักๆเบาๆตัวซอสเนี่ยมีความเปรี้ยวอ่อนๆขึ้นมาทำให้คำนี้โดยรวมมันนุ่มๆลื่นๆแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาครับเป็นคำที่ถ้าอยู่ในโอมากาเสะจะเป็นคำแรกๆที่เอาไว้เปิดต่อมรับรสได้นะฮะแต่มันไม่ได้เปรี้ยวมากขนาดนั้นและนี่คือเมนูที่ไม่สามารถวางไว้ตรงหน้าเราได้นะฮะเพราะว่ามันเกิน area นะฮะของ <laughs> ตรงนี้วางข้างนะฮะแกะตะเกียบก่อนตะเกียบที่นี่จะเป็นตะเกียบแบบฉีก เปาะออกมานะฮะฉีกง่ายนะฮะเรามาลองพิมพ์แชร์กันได้ไหมครับว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มากินเมนูนี้เราจะกินเมนูนี้แบบไหนครับบางคนจะตัดออกซ้ายขวากินเป็นเนื้อเปล่าๆครับบางคนจะรวบนะฮะบางคนก็อาจจะมีวิธีการที่มากมายกว่านั้นนะฮะเขาจะ burn มาแบบไม่ได้สุกมากนะครับและมาดูไซส์ข้าวของ Copper ครับอ่ามีให้เป็นเรียกได้ว่าซูชินิดหนึ่งนะฮะมันเล็กยิ่งกว่าเล็กนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวข้าวใหญ่ฮะวิธีกินของเราเป็นแบบนี้ฮะเราจะรวบมาเป็นหนึ่งคำนะฮะอาจจะใส่ข้าวมาเพื่อไม่ให้มื้อเนี้ยมันเป็น low carb เกินไปนะฮะจะเป่าอีกแล้วเป็นไรพออะไรเข้าใกล้ๆปากจะเป่าใครเป็นบ้างลองพิมพ์มาหน่อย นุ่มแบบมีให้เคี้ยวแต่แต่นุ่มคือมันเคี้ยวซ้ำๆเพื่อมันให้ขาดแต่ว่าเยื่อของมันมันขาดออกไปบ้างแล้วเล็กน้อยนะฮะตัวรสชาติมันจะมีความหวานอ่อนๆขึ้นมาตัวซอสหนักแต่ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นบางเมนูที่เราถ่ายอาจจะอยู่ในเมนูที่เป็น Special Price นะครับซึ่งวิธีดูว่าเมนูไหนอยู่ใน Special Price ตอนที่กดเข้าไปจองมันจะมีการจองผ่าน Hungry Hub ถ้าเมนูไหนที่มีอยู่ในราคาที่บวกเพิ่มเข้ามาอันนั้นน่ะก็คือเป็นเมนู Special นะฮะอีกอย่างหนึ่งของ Copper คือสิ่งที่เราสัมผัสได้คือพนักงานที่นี่พร้อมที่จะรับ feedback จากลูกค้าดังนั้นถ้าสมมติวันไหนที่เรามาเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นอาหารอาจจะช้าบ้างหรือรสชาติของอาหารหรืออะไรก็ตามเราสามารถ feedback ณวันนั้นได้เลยนะครับเขาแก้ไขที่ผ่านมาเคยเจอแบบ feedback เช้าแก้ไขบ่ายเลยนะฮะรอบถัดไปเลยนะครับและเมนู special ใน Hungry Hub นะครับเขาไม่ได้มีแค่พวก lobster หรืออะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับแต่เขามี special เมนูพิเศษบางอย่างที่ create โดยเชฟมิชลินนะฮะดังนั้นเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูใน Hungry Hub ได้นะครับอันนี้คือลิ้นวัวซูวีครับเขาจะมาเสิร์ฟพร้อมกับพริกไทยน่าจะมีเกลือเล็กน้อยด้วยผสมแล้วก็มะนาวนะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะบีบมะนาวลงไปเขาให้มาแบบพอดีพอดีจริงๆนะฮะในการ <laughs> ซึ่งมันหลุดมือ <laughs> มันลื่นพอดีคำครับจานนี้สองคำฮะโอ้หั่นเพิ่มนิดนึงจิ้มอันนี้ฮะพริกไทยนิดหน่อย อืมมันมีความนุ่มเด้งตรงกลางตรงขอบขอบมีให้เคี้ยวมากขึ้นแล้วตรงผิวมีความเกรียมเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่ใช่กลิ่นไหม้นะฮะเป็นความเกรียมที่แบบสัมผัสได้ด้วยฟันนิดนึงนะฮะอันนี้คือซีซ่าสลัดนะฮะกินด้วยตะเกียบเลยฮะเพราะว่าตะเกียบอยู่ในมือฮะผักอย่างเดียวแล้วกันอย่างอื่นคีบยาก ผักกรอบไม่ขมเบคอนกรอบมากมีแต่ส่วนกรอบไม่มีส่วนแข็งเค็มนิดๆรสชาติของซีซ่าสลัดมีความครีมเบาๆเค็มหน่อยๆ signature ครับซุปทรัฟเฟิลครับแบบเข้มข้น <laughs> ดูอ่ะดูความเข้มข้นแบบนี้นะฮะอ่ะดูความหนืดนะฮะน่าจะประมาณนี้นะฮะ มีความครีมขึ้นมาสูงมากรสชาติมันกลมๆกลมๆบางคนถามกลมๆคืออะไรมันนวลๆแล้วก็เค็มมันอ่อนกลิ่นหอมทรัฟเฟิลขึ้นมาชัดมากอันนี้คือราวิโอลี่ผักโขมซอสมะเขือเทศครับอ๋อเป็นราวิโอลี่ที่ห่อผักโขมเอาไว้ครับ แป้งมีความนุ่มหนึบหอมผักโขมตรงกลางพอเคี้ยวๆไปอ่ะความมะเขือเทศไม่ได้ขึ้นมาปรี๊ดมากแต่มันมีความฉ่ำความหอมและความหวานซอสมะเขือเทศอยู่รสชาติจะเป็นหวานนำนิดนึงแต่ไม่ได้หวานมากเป็นหวานแล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวของมะเขือเทศเล็กน้อยครับเจ้าสิ่งนี้ชื่อว่าโชคูปังครับด้านล่างจะเป็นขนมปังคล้ายๆขนมปังที่อยู่บน toast นะฮะแล้วก็มีอะไรอ่ะเหลืองๆแล้วก็เป็นคล้ายๆกุ้งอ่ะชิม ขนมปังตรงกลางนุ่ม crispy เบาๆด้านนอก รสชาติเป็นเค็มอ่อนๆนวลๆไม่มีครีมครีมสัมผัสของขนมปังชัดด้านบนจะเป็นรวมๆกันนุ่มๆนิดนึงจุดเด่นของ Copper คือเก็บจานไวมากตั้งแต่ season แรกแล้วนะจานเปล่านี่แทบไม่เคยอยู่บนโต๊ะเลยฮะซูชิชูโทโร่ครับอันนี้ข้าวจะไม่ได้มาเหมือนกับ Wagyu มีซอสนิดนึงตรงนี้ นุ่มเอาฟันสะกิดนิดเดียวละลายเลยข้าวนุ่มแยกเม็ดเรียงเม็ดดีมีความอมเปรี้ยวหน่อยๆขึ้นมาแล้วชูโทโร่นุ่มและหอม เห็นไหมเชื่ออย่างว่าเร็วมากอันนี้เป็น seared scallop sauce จำชื่อซอสไม่ได้ชื่อยาวมากนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวชิมให้ครบทุกองค์ประกอบ อืมหอยเชลล์ดีฮะตรงกลางนุ่มมีความสปริงเล็กน้อยแต่เคี้ยวปุ๊บขาดเลยในทีเดียวกลิ่นหอมของหอยเชลล์ที่เป็นหอมบางๆขึ้นมาตรงผิวรอบนอกเขา sear มาได้ทำให้มันเกิดผนังนิดนึงทำให้มันเกิดสัมผัสในการเคี้ยวรสชาติจะนวลๆเบาๆครีมนิดๆเท่านั้นนะฮะรสไม่แรงยำแซลมอนดูสิทำเมนูยำให้ดูเหมือน fine dining ได้ซึ่งมันก็คือ fine dining จริงๆแซลมอนนุ่มน้ำยำหวานนำตามด้วยเผ็ดอันนี้เป็นไข่ตุ๋นญี่ปุ่นคาเวียร์จริงๆข้างล่างมี dry ice นะครับถ้าเราอยากให้ควันมันพวยพุ่งขึ้นมาเหยาะน้ำเพิ่มเข้าไปน้ำแข็งจะกลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เป็นควันออกมาว้าวเป็นไข่ตุ๋นญี่ปุ่นที่เนื้อเนียนมาก เย็นเป็นแบบเย็นๆเฮ้ยคือต้องมีซุปอะไรสักอย่างในเนี้ยแน่ๆเพราะมันมีความหวานปลายลิ้นมาด้วยนิดนึงมันไม่ได้ปลายมันกลางๆข้างในอ่ะคือมันไม่ได้เป็นไข่ตุ๋นแบบเค็มๆอ่ะละมุนมากหวานเบาๆคือเหมือนแอบมาหวานแล้วก็หายไปเลยแล้วก็มีเนื้อปูให้เคี้ยวด้วยนิดนึง fine dining จริงๆนี่คือสเต็กหมูซอสเห็ดทรัฟเฟิลครับสัมผัสที่มีดผ่านผิวของหมูคือค่อนข้างหนักเดี๋ยวมาดูความฉ่ำว่าฉ่ำไหม ตอนแรกนึกว่าจะแข็งแต่มีความเด้งในหมูมีความเค็มปนหวานแล้วตรงส่วนที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยมันหอมกลิ่นย่างชัดมากเลยซอสเนี่ย มันออกไปโทนเกรวี่หน่อยๆเค็มๆถ้ากินเยอะๆก็จะเค็มๆแต่หมูเด้งมากเสิร์ฟมากับ ผลไม้อะไรสักอย่างมีความหวานทำให้ความหวานนั้นตัดขึ้นมาแล้วฉ่ำ cheese wheel พาสต้าครับเป็นเมนูที่แนะนำว่าถ้ามาเสิร์ฟปุ๊บให้หยุดการกินอย่างอื่นแล้วมากินอันนี้ก่อนทันทีนะฮะส่วนเราก็ไม่ได้ทำตามที่เราแนะนำนะฮะดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นิดนึงคือจริงๆถ้าเป็นคนกินคำใหญ่ๆก็คำเดียวไปเลยแต่อย่าเลยนะฮะเรารู้ว่าหลายๆคนชอบดูการกินคำใหญ่ๆอาหารจานโตๆอุ้ยเรารู้ฮะเราไม่สามารถฮะ ครีมหนักๆเลยนวลๆเค็มอ่อนๆตรงชีสเส้นทำได้ดีเส้นเนี่ยคือไม่ต้มนานจนเปื่อยแล้วก็ไม่ได้เร็วไปจนแข็งอยู่กลางๆซาชิมินะฮะน้องเมย์สั่งแบบรวมมาครับอันนี้จำไม่ได้นะฮะน่าจะเป็นปลาซูงิหรือเปล่าที่ที่คอปเปอร์มีสมองไม่ค่อยจำชื่ออะฮะ เอาเป็นว่าที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้แหละมีความเด้งสปริงนิดนึงหนักปานกลางรสชาติอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะฮะมี Hamachi ด้วยครับ Hamachi นี่สีสวยเลยอมชมพู นุ่มเด้งโปร่งกว่าเบากว่ามีความเปรี้ยวเล็กน้อยคล้ายกันโฮตาเตะครับ หวานโฮตาเตะนะใครที่อยากสัมผัสรสชาติดั้งเดิมของโฮตาเตะลองกินเป็นซาชิมิแบบไม่จิ้มคุณจะได้สัมผัสถึงความหวานความหอมของตัวของเขาเองแซลมอนเป็นลายที่คนไทยส่วนใหญ่ชอบนะฮะเราก็เป็นคนไทยส่วนใหญ่ด้วยเช่นกัน นุ่มเด้งหอมละมุนไข่หวาน หวานใช่หวานปานกลางไม่ได้หวานแหลมขึ้นมาอุณหภูมิกำลังดีเป็นอุณหภูมิห้องเย็นกว่าอุณหภูมิห้องเล็กน้อยมีความแยกเป็น layer เล็กน้อยหลังจากที่เคี้ยวลงไปปูอัดแบบนี้เดี๋ยวเราแยกชิ้นก่อนเพราะว่าจะแบ่งน้องเมย์ครึ่งหนึ่งนี่คือครึ่งหนึ่ง เคี้ยวเข้าไปมีความฉ่ำขึ้นมาเคี้ยวไปสักพักความหวานค่อยๆออกกุ้งไม่รู้จะแบ่งครึ่งยังไงน้องเมย์เอาครึ่งหัวไปแล้วกันเราเอาครึ่งตัว มีความลื่นๆกรอบตรงกลางรอบนอกมีความหยิบๆลื่นๆเมือกๆแต่ตรงกลางกรอบกลิ่นมันกุ้งหอมขึ้นมาชัดเจนมากถ้าใครเป็นคนที่ชอบมันกุ้งในลักษณะนี้อยู่แล้วนะฮะมันจะไม่เหมือนกับกลิ่นของมันกุ้งแม่น้ำนะมันจะเป็นมันกุ้งแบบนี้เลยเอกลักษณ์ของกุ้งหวานตำปูปลาร้าเราเป็นคนที่ไม่กินปลาร้าแต่ปลาร้า Copper คือคือปลาร้าไม่ได้ยี่ห้อ Copper หมายถึงปลาร้าที่อยู่ใน Copper น่าแปลกเรากินได้แต่เฉพาะกลิ่นมันไม่ได้แรงอะไรเงี้ย แต่ก็มีกลิ่นแต่ไม่ได้แรงเผ็ดนำขึ้นมาทำด้วยความทื่อๆไม่ได้เค็มเค็มนิดหน่อยอะแต่ไม่มีความหวานค่อยๆเข้ามาตาสว่างเลยฮะและ signature อย่างหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ Copper นะครับต้องจริงก็ออกเสียงว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือ Copper นะครับซึ่งจริงครั้งนี้มี เอ ห้า ด้วยครับแต่ว่าเราคิดว่า เอ ห้า เนี่ยน่าจะอยู่ในเมนู special นะครับเดี๋ยวไว้ติดตามจากลิงก์ที่เราจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะฮะเป็นลิงก์จองนะฮะลองเข้าไปดูได้ว่ามันอยู่ในราคาเมนูไหนนะฮะเพราะว่ามันจะมีหลายราคามากที่เป็นโปร Hungry Hub นะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมความแตกต่างนะฮะของทั้งสองเนื้อโดยที่เริ่มจากน้ำซุปก่อนซึ่งน้ำซุปเนี่ยซุปเดียวกันแหละฮะ แต่ความแตกต่างจะเป็นความแตกต่างของเนื้อนะฮะรสชาติจะเป็นเค็มนำขึ้นมานะฮะอ่อนๆไม่ได้หนักมากนะฮะแต่ว่าซุปของที่เนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเลือดเข้มข้นนะฮะเริ่มจากออสเตรเลียน Wagyu ก่อนครับเขาใส่มาแบบสองชิ้นใหญ่ๆจุกๆไปเลย ออสเตรเลียนว่านุ่มแล้วนะเนี่ยนุ่มเลยเคี้ยวสามทีชึบขาดนะฮะถัดมา เอ ห้า ครับ เอ ห้า เนี่ยสีของเนื้อจะอ่อนกว่านิดนึงนะฮะความชมพูของเขาจะต่างกันนิดนึงคนนิดนึงนะฮะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคลุกนิดนึงเพราะว่าเครื่องปรุงบางอย่างเนี่ยเขาจะอยู่ตรงก้นชามนะฮะเดี๋ยวขอชิมอีกทีนึงแล้วกันเมื่อกี้ลืมคลุก คลุกก็เลยมันไม่สวยไงรสชาติจะครบขึ้นนะฮะเพราะว่ามันมีความน้ำส้มขึ้นมาด้วยมีความเปรี้ยวขึ้นมามีความเผ็ด spicy ขึ้นมาเล็กน้อยดังนั้นคนก่อนนะฮะรสชาติจะครบตามความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือคุณดูความนุ่มนะฮะคีบขาดคีบขาดนะฮะ อันนี้แหละคู่ควรกับคำว่าละลายในปากคือเอาขึ้นมาฟันกระทบเนื้อขาดแบบนั้นเลยไม่ให้ฟันขาดนะเนื้อขาด
เรามาสั่งที่ station ของซี่โครงหมูนะฮะ ส่วนข้างๆอันนี้ก็คือเนื้อนะฮะ รมควัน
Station นี้นะก็จะมีโคมไฟสำหรับอุ่นอาหารนะฮะแม้กระทั่งตอนที่เขากำลังเตรียมเนี่ยเขาจะมีการปรับระดับของโคมไฟด้านบนด้วย ซึ่งสองอย่างนี้จะเป็น station ที่สามารถไปสั่งแล้วก็รอรับได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราขอเริ่มจากเนื้อก่อนตอนถือมาเนี่ยจานค่อนข้างอุ่นไปในทางเกือบร้อนเลยนะฮะ เนื้อนุ่มมันไม่ใช่นุ่มแบบละลายนะมันนุ่มเด้งเหมือนหมูกลิ่นหอมความ smoke ขึ้นมาแบบคลุ้งเต็มปากเลยครับมันเป็นกลิ่นควันหอมๆกินกับแตงกวาดอง เปรี้ยวขนลุกใหญ่เกินซี่โครงหมูเขาไม่ได้เปื่อยแบบร่อนนะฮะแต่เปื่อยมากพอที่จะเอามีดหั่นเบาๆแล้วหลุดออกมาได้ซึ่งสีชมพูแบบนี้ไม่ใช่ชมพูแบบหมูไม่สุกนะฮะมันสุก หอมหอมหอมมาก อย่าหาว่าเวอร์แต่อยากให้ลอง แล้วถ้าไม่หอมค่อยมาบอก นอกจากวันนั้นถ้าจมูกตันอีกเรื่องหนึ่งแล้วหมูนุ่มมาก มีความเป็นเส้นๆนิดหนึ่งเคี้ยวไปเรื่อยๆ มีความหวานขึ้นมาทีละหน่อย มันอารมณ์เหมือนเรานั่งกินซี่โครงหมูอยู่ต่างจังหวัดที่แม่กำลังย่างเตาถ่าน แล้วก็เอาขึ้นจากเตา แล้วก็กินเข้าไปในขณะที่ควันจากเตาก็พัดเข้าจมูกเราเรื่อยๆ ประมาณนั้น feel นั้นเวอร์เนาะเอาจริงๆคุณจะเจอไม่กี่คลิปอะที่ผมเวอร์แบบนี้แต่นี่คือจินตนาการ อาจจะเพราะเพิ่งเรียนมาด้วยนะอันนี้คือ lobster sauce ตึ๊ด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 คาเวียร์นะ <laughs> ตรงกลางเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะฮะชื่อยาวมากจริงๆนะครับเอาจริงนะไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนเราไหมถ้าด้วยรสชาติสัมผัสแต่ละอย่างอะส่วนตัวเราชอบกุ้งแม่น้ำมากกว่า lobster แต่ lobster อะมันได้ความดูหรูดู high ดูขึ้นมาอีกเพราะว่ามันอาจจะเพราะอะไรเออเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันหรือบางคนอาจจะชอบ lobster ก็ได้นะลองมาแชร์กันถ้าใครเคยกินทั้งสองอย่างแล้วลองมาพิมพ์แชร์กันดูนะว่าชอบอันไหนนะฮะแล้วเวลาจะพิมพ์แชร์รบกวนนิดนึงทวนคำถามให้หน่อย <laughs> พอดีบางทีอ่ะมาอ่านคอมเมนต์หลังจากที่คลิปมันลงไปประมาณห้าเดือนแล้วเราก็ลืมไปแล้วว่าเราถามอะไรนะฮะและนี่นะก็คาดว่าคาดว่าน่าจะเป็นเมนูพิเศษนะฮะ เด้งแบบโปร่งๆมีความนวลๆของซอสเข้ามาแล้วมันสลับด้วยความเหมือนจะหวานหรือเหมือนจะเปรี้ยวมาแวบเดียวแล้วหายไปแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยความเค็มอ่อนๆเราอะเป็นคนนิสัยดีหรือเสียไม่รู้เนาะเราเป็นคนที่ไม่อยากให้เกิด food waste หรืออาหารที่เหลือทิ้งเยอะอะดังนั้นเนี่ยในบูธของดองเนื่องจากเขาไม่ได้หยิบเอาไว้แล้วพอไปบอกก็ค่อยหยิบใช่ไหมเราเลยขอเขาอย่างละหนึ่งหนึ่งของเราคือหนึ่งตัวจริงๆนะฮะกุ้งหนึ่งหมึกหนึ่งนะฮะแล้วก็ดูนะฮะความน่าเอ็นดูที่เขาตกแต่งมาแบบสวยงามนะเราชิมแบบจิ้มเลยละกันนะฮะเราไม่ต้องชิมเปล่าๆเพราะว่าเขาเสิร์ฟกับน้ำจิ้มมาแล้วเนี่ยเขาก็คงคิดมาแล้วแหละ อืมหมึกมีความกรอบมันไม่ได้หนึบอย่างเดียวหมึกดองบางครั้งที่เราเคยกินมันหนึบอย่างเดียวอันนี้มันมีความกรอบเคี้ยวสมมติแท่งเท่านี้พอเคี้ยวไปปุ๊บมันขาดเหลือเท่านี้เหลือตรงปลายนี้ให้เคี้ยวมีหนึบๆหน่อยตรงท้ายเท่านั้นเองตัวการดองของเขาเนี่ยหวานหวานหนืดๆมานะฮะเป็นความหวานหนืดๆแล้วก็กลิ่นหอมพริกกระเทียมดีกุ้งดอง กรอบหวานมีทิ้งหนืดๆตอนท้ายคล้ายๆกันของทอดล็อตใหม่แต่ว่าทอดอย่างเดียวก็ไม่ถูกเพราะว่าบางอย่างมันเป็นย่างนะฮะมีกุ้งเสียบไม้ย่างไม่ต้องจิ้มจะจิ้มก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหัวออกมาก่อนอู้ดึงออกมาได้อย่างนี้เลย ออกมาไม่สุดมีเนื้อนิดนึงเป็นความนุ่มมาก่อนแล้วมีความกรอบนิดหน่อย ค่อนข้างแห้งแต่ยังมีความฉ่ำอยู่งงไหมค่อนข้างแห้งแต่ว่าคือมันไม่ได้แห้งแกรกอะมีรสชาติหวานๆน่าจะมาจากซอสที่เขาทามือไกลไปอ่านะฮะหมึกเสียบไม้ย่าง หอมมาก่อนเลยนุ่มกรอบซอสหวานหวานกระหอมของคำนี้เลยเกี๊ยวซ่าเป็ดครับทุกคนดังนั้นขอไม่จิ้ม อืมตอนแรกกัดเข้าไปอ่ะจะบอกว่ามันไม่ต่างอ่ะเอาง่ายๆนะถ้ามากินแล้วแบบกะว่ากินแค่เกี๊ยวซ่าเราไม่ได้ตั้งใจรีวิวแบบนี้เราไม่ได้อ่านป้ายคือมีความคล้ายเกี๊ยวซ่าหมูมากแต่เนี้ยมันจะมีมีกลิ่นหอมที่มันไม่ใช่ทางหมูอ่ะนิดนึง รสชาติคล้ายๆเหมือนจะมีสมุนไพรอะไรด้วยนิดหนึ่งอาจจะเพื่อดับกลิ่นเป็ดหรือเปล่าและนี่ใครสายหมึกทอด <laughs> มันตีนไก่เลยอะ <laughs> ดูมุมนี้ใครสายหมึกทอดนี่แบบ ใครจัดฟันระวังให้ดีคือมันกรอบแต่สัมผัสแรกคือมันแข็งแต่มันยังกรอบรสชาติของเขาจะเป็นเค็มอ่อนๆนี่คือปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วครับซึ่งคือปลาหิมะจริงๆอ่ะเข้าใจผมนะเนื้อมันขาวจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ขาวแบบเหลืองอ่ะมันขาวจริงๆอ่ะจานเนี้ยไซส์เนี้ยน้องเมย์บอกว่าถ้าไปโผล่ในร้าน à la carte เนี่ยสามสี่ร้อยนะฮะ เนื้อปลามีความแน่นปานกลางแต่มีความนุ่มละมุนอยู่ในนั้นนึ่งซีอิ๊วด้านล่างเนี่ยรสชาติจะอ่อนๆตัวสีแดงๆด้านบนเนี่ยจะเพิ่มความหวานนวลอมเค็มนิดหน่อยขึ้นมา เนื่องจากกระเพาะเราเต็มแล้วแล้วของคาวเรากินไม่ไหวแล้วดังนั้นเนี่ยเมนูอาหารที่เพิ่งถ่ายให้ดูเมื่อกี้คือ showcase ตรงด้านหลังนะฮะหลายๆสิ่งที่เราไม่ได้ชิมในวันนี้แต่เมื่อวานชิม <laughs> เมื่อวานก่อนที่เราจะถ่ายคลิปในวันนี้เป็นวันเปิดตัวที่เป็นเชิญ Copper เชิญแขกบ้านแขกเมืองนะมานะฮะไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์เป็นสื่อต่างๆนะครับมาเป็นงานเลี้ยงนะครับก็เมื่อวานก็ได้ชิมผัดไทยไปผัดไทยเนี่ยของที่เนี่ยมีความเข้มข้นของซอสแล้วเส้นเนี่ยเด้งยังจำรสชาติของเมื่อวานได้แต่รสชาติเขาหวานนำนะฮะแล้วเนื้อแต่ละอย่างทำได้นุ่มนะครับใครมาลองวันอื่นเหมือนไม่เหมือนมาคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนะฮะอันนี้มาที่ของหวานบ้างนะฮะอันนี้เป็น coffee cream caramel นะฮะซอสนมฮอกไกโดฮะเขาจะราดฟองแบบนี้ให้ เป็นฟองนมฮอกไกโดอุ้ยนมนม กาแฟนี่แบบกาแฟโกปิโก้แบบตะโกนเลยนะฮะคู่กับนม ความกาแฟก็กลบกาแฟชัดหวานอ่อนไม่หวานมากกินกับส้มด้านบนมีความเปรี้ยวเข้ามาตัด ของหวานบางอย่างออเดอร์ของหวานบางอย่างสั่งแล้วรอรับได้เลยที่ station อันนี้เป็นช็อกโกแลตอะไรสักอย่างไม่ต้องจำชื่อหรอกครับก็คือเดินเข้าไปอ่ะดูรูปแล้วก็เขาจะวางแบบนี้เอาไว้เขาบอกเขาว่าเอาอันเนี้ยโอ้เมื่อกี้ตอนเอาช้อนจิกลงไปอ่ะมันมีความสึบๆด้วยอ่ะสัมผัสได้ถึงที่มือนะฮะแล้วมันมีแดงๆตรงกลางด้วย มีความสึบๆด้วยนิดนึงอ่ะเอ๊ะคืออะไรนะ มีความหวานช็อกโกแลตมีความเปรี้ยวเล็กน้อยของอะไรราสเบอร์รี่เหรอเพราะมันถูกตัดด้วยรสเปรี้ยวอ่ะมันเลยทำให้ไม่เลี่ยนมากอันที่เราชิมเมื่อกี้มันคือช็อกโกแลต blackcurrant mousse ส่วนนี้คือ choux choco cake ครับเหมือนเป็นชูครีมหรือเปล่าแต่ทำเป็นเค้กเหรอ อืมชูครีมช็อกโกแลตแป้งแบบข้างนอกแบบแป้งๆอ่ะมูสด้านบนกับด้านในอ่ะคนละโทนกันนะมีขมอมตอนตรงปลายนิดนึงอันนี้คืออันนี้คือ tarte caramel ฮะ อืมดูชั้นด้านในมีความนุ่มมีความครีมมีความกรอบมีความถั่วรสชาติหวานอันนี้หวานจะค่อนข้างเยอะมาจากคาราเมลตรงกลางแน่เลยนี่คือซุปเย็นกัสปาโชสับปะรดนะฮะซึ่งมันคือของหวานไอ้ตรงนี้คือสับปะรดแน่เลยด้านบนแปะทองมาด้วยอ่ะ มีความสดชื่นหวานสับปะรดตัดเปรี้ยวหน่อยๆหวานตัดเปรี้ยวไม่ใช่หวานตัดขา <laughs> หวานตัดขานั่นคือหวานมากนะฮะอันนี้หวานตัดด้วยเปรี้ยวพอๆกันเลยขึ้นมาสูสีกันเลยสดชื่นนะฮะล้างปากได้ดีขนมโคพานาคอตต้า crème brûlée ยังมีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะตัวนี้คือมาการองอันนี้คือ Earl Grey ฮะมาการองเนี่ยเป็นขนมที่พอได้รู้วิธีทำมันนะโอ้โหคือกินเถอะและยอมจ่ายเลยมันมันทำยากมาก หวานมากก็จริงคือมันหวานน้อยๆก่อนแล้วมันค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาในความหวานเนี้ยมีกลิ่น มีกลิ่นชา Earl Grey อ่ะมันเหมือนกำลังกินมาการองอยู่แล้วก็จิบชาตามโดยที่ไม่มีชาแต่กลิ่นชาขึ้นมาช้าๆแต่ขึ้นชัดอันนี้มาการองราสเบอร์รี่ครับ
มีความหนึบกว่าเล็กน้อย หวานหวานแต่ไม่หวานปรี๊ดคือความหวานบางอย่างมันจะหวานขึ้นสมองเลยแต่เนี้ยหวานมากแต่ไม่ถึงจุดนั้นมีกลิ่นอมเปรี้ยวขึ้นมาเล็กน้อยอันนี้คือไม่ใช่ charcoal นะฮะแต่นี่คือมาการองทรัฟเฟิลฮะ อืมทรัฟเฟิลเอาเรื่องทรัฟเฟิลแบบตะโกนวิดี Copper ทำขายหน้าร้านเฮ้อะใครชอบทรัฟเฟิลอันเนี้ยต้องโดน อันนี้คือ brioche banana mousse almond นะฮะ ขอลองให้ครบทุกองค์ประกอบ ขนมปังตรงกลางนุ่ม รอบๆ มีความ crispy นะฮะ ดูจากสัมผัสของช้อนที่กดลงไป เล็งกล้องไม่ตรงอีกแล้ว รอบๆใช้คำว่ากรอบเบาๆได้เลยอะมีความหวานขึ้นมาหอมกลิ่นมีมีกลิ่นไซรัปขึ้นมา แล้วมีหอมกล้วย แล้วมีอะไรสักอย่างที่เปรี้ยวๆตัดมานิดนึง จบบริบูรณ์กับมื้อนี้นะครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าประทับใจ ถ้าใครดูแล้วจะรู้สึกว่าเมนูอาหารดูธรรมดาเออกุ้งแม่น้ำยังมีอยู่นะ เมนูอาหารอาจจะดูเป็นเมนูที่ธรรมดา แต่มันคือการรวมธรรมดา แล้วทำของธรรมดาให้มันเป็น fine dining ให้มันเป็นอาหารหรู แล้วที่สำคัญคือรสชาติแต่ละอย่างบางเมนูที่มันไม่ใช่เมนูเดี่ยวๆที่มันมีการปรุงรสอ่ะมันทำให้รสชาติหลากหลาย แล้วก็ผสมผสานรสชาติออกมาได้แปลกใหม่ แล้วก็มันมันมีอะไรในนั้นนะแล้วสิ่งสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของ Copper คือเวลาเรามากินทีไรไม่ว่าจะมาตอนเขาเชิญหรือแอบมาเองก็ตามคือต้องแอบอะนะฮะเพื่อที่จะได้ลองอาหารที่เหมือนกับทุกคนซึ่งในทุกๆ ครั้งที่เรามาคุณภาพอาหาร ปริมาณอาหารการเสิร์ฟการเก็บจานรักษาคุณภาพได้ดีมากนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคือจุดเด่นของที่นี่ แต่ว่าใครก็ตามชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้ครับเราอยากฟังประสบการณ์ของทุกคนนะฮะหรือมาที่นี่มีเมนูที่ติดใจอะไรลองมาพิมพ์คอมเมนต์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะฮะและสุดท้ายก่อนจะจากกันไปสำหรับใครที่อยากได้ความรู้สำหรับการลดน้ำหนักการดูแลสุขภาพนะฮะเข้าไปติดตามได้ที่ ไอ จี ของน้องเมย์นะ teacher dot may นะครับเข้าไปในนั้นได้ก็จะคอยจัดเวลาในการทำคลิปสั้นที่ให้ความรู้เอาไว้นะครับน้องเมย์มีประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพตรงนี้นะฮะมาเข้าปีที่ เก้า แล้วนะครับซึ่งออกแบบเฉพาะบุคคลด้วยใครเอาความรู้ตรงนี้ไปลดเองแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็ลองถ้าอยากให้ช่วยนะครับลองทักเข้ามาที่น้องเมย์ได้ที่ไลน์ของน้องเมย์นะไม่มีค่าใช้จ่ายในการพูดคุยนะฮะไลน์น้องเมย์เมโลโมเม M E L O M O M A Y นะครับเข้ามาพูดคุยลองออกแบบโปรแกรมดูก่อนได้ไลฟ์สไตล์การกินเป็นไงใช้ชีวิตเป็นยังไงของชอบไม่ชอบเป็นไงมีอะไรที่ต้องเลี่ยงไหมถ้าสมมติออกแบบโปรแกรมมาถูกจริตการใช้ชีวิตกับเราตรงกับสิ่งที่เราต้องการโอเคกับค่าใช้จ่ายตกลงให้น้องเมย์ดูแลกันได้นะครับแต่ถ้ามาพูดคุยแล้วไม่ตกลงก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากติดตามสำหรับเรื่องของการพัฒนาตัวเองพัฒนาทักษะ skill soft skill hard skill ต่างๆนะฮะเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ครูพี่โอได้นะครับหรือจะเป็น YouTube ครูพี่โอได้เลยนะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีความรู้ต่างๆ หรือถ้าเป็นใน YouTube ก็จะมีไฟล์เรื่องของการทำ trance นะฮะหรือเรื่องของการบำบัดพลังลบอะไรตรงนั้นนะครับเอาไปดูได้ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติใครชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วเจอกันทุกๆวันอังคารและวันศุกร์นะฮะตอนห้าโมงครึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับแน่นมากนะฮะหายใจไม่ทันนะฮะแล้วเจอกันสวัสดีครับ